แหวนไทยโบราณ หากพูดถึงแหวนที่มีลักษณะเฉพาะตัว มีเอกลักษณ์ แหวนไทยโบราณก็คือหนึ่งในแหวนเหล่านั้น เพราะแหวนไทยโบราณเป็นแหวนที่มีความสวยงาม เป็นเอกลักษณ์ แฝงด้วยศิลปะ ความงามแบบไทย ซึ่งหากใครได้สวมใส่ เพียงได้เห็นก็ทราบได้ว่านี่คือแหวนไทยโบราณ ในสมัยก่อนอาณาจักรทวารวดี ประเทศไทยได้รับค่านิยมการสวมใส่แหวนมาจากประเทศอินเดีย ซึ่งเกิดขึ้นในพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ ทุกครั้งที่มีพิธีกรรมก็จะมีการสวมใส่แหวนเป็นเครื่องประดับอยู่เสมอ ซึ่งในอินเดียแหวนก็ไม่ได้เป็นเพียงแต่สวมใส่เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ลวดลายหรือวัสดุที่นำมาทำเป็นแหวนนั้น ก็ยังบ่งบอกได้ถึงชั้นวรรณะอีกด้วย อาทิเช่น คนธรรมดาสามัญโดยมากจะสวมใส่แหวนทองเกลี้ยง หรือทองสลักลายธรรมดา อาจจะมีลงยาสีต่างๆบ้าง ชนชั้นที่สูงขึ้นมา อาทิขุนนางชั้นผู้ใหญ่และราชวงศ์ ก็จะเป็นแหวนที่มีการลงยา และมีเพชรพลอยชนิดต่างๆประดับหัวแหวน จึงทำให้แหวนมีมูลค่าและมีความสวยงามมากกว่า แหวนไทยโบราณนั้นมีอยู่หลายชนิด ซึ่งแต่ละชนิดก็จะมีชื่อเรียกที่แตกต่างกันออกไป โดยใช้เกณฑ์ของวัสดุที่นำมาทำ รวมถึงลักษณะของแหวน หรือแม้แต่ความเชื่อความศรัทธา มาเป็นเกณฑ์ในการแบ่ง โดยมีดังนี้ หนึ่ง แหวนนพเก้า แหวนชนิดนี้มีการทำขึ้นสำหรับพระมหากษัตริย์เท่านั้น หรืออาจจะเป็นในกรณีที่พระมหากษัตริย์ประทานแก่ราชวงศ์ ซึ่งความสวยงามของแหวนชนิดนี้จะประดับด้วยเพชรและพลอยทั้งเก้าชนิด และมันก็ทำให้แหวนมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่นและสวยงามมาก สอง แหวนพระหรือแหวนพิรอด แหวนชนิดนี้เป็นแหวนที่ผู้ชายไทยนิยมสวมไว้ที่นิ้ว โดยเชื่อว่าหากใครใส่แหวนนี้ แหวนจะคอยคุ้มครองให้แคล้วคลาดจากอันตราย ซึ่งแหวนชนิดนี้จะถักด้วยผ้ายันอีกด้วย สาม แหวนลังแตน แหวนชนิดนี้เป็นแหวนที่มีลักษณะคือหัวแหวน มีลักษณะเป็นวงกลมขนาดใหญ่ ภายในประกอบด้วยพลอยเม็ดขนาดใหญ่ตรงกลาง และมีพลอยเม็ดเล็กกว่าเรียงมาตามรัศมีวงกลมหลายชั้น โดยแหวนนี้ก็มีอีกชื่อหนึ่งว่า แหวนหน้ากระจุกรังแตนโบราณ สี่ แหวนมณฑป แหวนชนิดนี้เป็นแหวนที่มีลักษณะวงกลม และมีพลอยตรงกลางลักษณะคล้ายแหวนลังแตน แต่จะมีข้อแตกต่างอยู่ที่มีการยกชูตัวพลอยตรงกลางให้สูงที่สุด จากนั้นก็ลดหลั่งลงมาเป็นวงแหวนเหมือนมณฑป แล้วก็ยังมีการลงพลอยสลักด้านข้างเรือนแหวน ถือได้ว่าแหวนชนิดนี้มีความงดงาม ละเอียด และมีเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ซึ่งในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ แหวนชนิดนี้มักจะเป็นที่นิยมมากในหมู่ชนชั้นสูง ห้า แหวนปอกมีด แหวนชนิดนี้มีลักษณะทั้งตัวแหวนเรียบและเป็นเนื้อเดียวกัน สามารถทำได้จากทั้งทอง นาค เงิน ทองคำขาว หรือโลหะอื่นๆ หก แหวนงูหรือแหวนแมลงปอ ปัจจุบันนี้ได้ถูกเปลี่ยนคำเรียกและลักษณะไปเป็นแหวนหัว หรือแหวนที่มีพลอยหนึ่งเม็ดประดับ โดยเริ่มมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หก เจ็ด แหวนตรา แหวนชนิดนี้มีลักษณะเป็นตราสัญลักษณ์ โดยส่วนมากนิยมทำเป็นตรานักษัตร ปีเกิดของเจ้าของแหวนหรือผู้สวมใส่ จากที่พูดมาก็เป็นเพียงการยกตัวอย่างคร่าวๆ แต่จริงๆแหวนไทยโบราณยังมีอีกมากมายหลายชนิด และแต่ละชนิดนั้นก็มีความงดงามเป็นอย่างมาก เพราะฉะนั้นก็ลองหาแหวนไทยโบราณมาครอบครองไว้ประดับเสริมบารมีสักชิ้นนะครับ